ทุกวันนี้โลกของเรากำลังเผชิญวิกฤตซ้ำซ้อนที่หากไม่รีบแก้ไขต่อไป หลังวิกฤตอาจไม่มีโอกาส โลกร้อน ภัยธรรมชาติรุนแรง และอีกไม่ช้าสิ่งมีชีวิตอาจสูญพันธุ์ ขณะที่เรายังบริโภคราวกับว่าทรัพยากรไม่มีวันหมด และยิ่งทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทวีคูณ มีคนตกงานทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็น 205 ล้านคน ขณะที่เด็กขาดโอกาสทางการศึกษาอีกราว 260 ล้านคน นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ของพวกเราทุกคนเพื่อแก้วิกฤตนี้ไปด้วยกัน SCG พร้อมร่วมกับคุณ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ แต่สิ่งที่เราทำได้นี่ก็คือ SCG ขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอา ESG เข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจของเรา
มุ่ง Net Zero Go Green Lean เหลื่อมล้ำ ย้ำร่วมมือ Plus เป็นธรรมโปร่งใสในทุกการดำเนินงาน 1. มุ่ง Net Zero เพราะสิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก SCG มุ่งสู่ Net Zero ในปี 2050 โดยเพิ่มการใช้พลังงานทางเลือก เพิ่มการพัฒนาและลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูง และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลลดการใช้พลังงานและปล่อยก๊าซเรือนกระจก ร่วมกับชุมชนสร้างฝายชะลอน้ำ คืนสมดุลป่าต้นน้ำ ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน 2. Go Green เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี SCG มุ่งพัฒนาสินค้า บริการ และโซลูชัน ที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และลดใช้ทรัพยากร เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการเลือกใช้สินค้าและบริการของคุณได้ช่วยโลก ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนทั้งในและต่างประเทศ ยกระดับการก่อสร้างให้เสร็จไว ลดของเหลือทิ้ง รวมถึงพัฒนานวัตกรรมเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง เพื่อหมุนเวียนทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นำกลับมารีไซเคิลใหม่ 100% และลดขยะอาหาร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 3. Lean เหลื่อมล้ำ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำจากปัญหาเศรษฐกิจและพิษโควิด เรามุ่งสร้างคน Reskill Upskill ฝึกอาชีพที่ตลาดต้องการ พร้อมนำเทคโนโลยีช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และเสริมสภาพคล่องให้ SME โดยการยืดเวลาจ่ายเงินซื้อสินค้า 4. ย้ำร่วมมือและขับเคลื่อน ESG ให้เกิดขึ้นจริง SCG มุ่งร่วมกับเครือข่ายทั้งในประเทศอาเซียน และระดับโลกอย่างต่อเนื่อง SCG ตั้งมั่นดำเนิน ESG 4 แนวทางนี้ด้วยความเป็นธรรม โปร่งใส
ผมขอเชิญชวนนะครับ พวกเรามามีส่วนร่วมที่ทำให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อที่จะส่งมอบโลก ที่น่าอยู่ที่สดใสเนี่ยให้กับลูกหลานของเราให้กับ next generation ของเรา เพื่อเราและก็เพื่อโลกที่ยั่งยืน
ESG เริ่มด้วยกันเพื่อเราเพื่อโลก
SCG, Passion for Better.